พฤติกรรมคุณธรรมด้านจิตสาธารณะ นายพศุตม์ สารคาม ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านดอยสะโงะ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย นายพศุตม์ สารคาม ใช้เวลาว่างหลังจากการทำงาน ในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมด้วยความสมัครใจ เช่น การล้างห้องน้ำสาธารณะในวัด และการนำสื่อการสอนวิชาภาษาไทย มาสอนภาษาไทยให้ความรู้ด้านการฟังการพูด แก่ประชาชนในตำบลศรีดอนมูล ที่ไม่สามารถฟังพูดภาษาไทยได้ เพื่อให้มีความรู้ป้องกันตนเองจากการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพในโลกออนไลน์
เผา พอเอาเภา ฟอเอาเฟา พอเอาเภา
ครับ คุณครูก็จะสอนคุณยายนะครับ อ่านพยัญชนะนะครับ เดี๋ยวให้คุณยายเนี่ยอ่านตามคุณครูนะครับ ทีละตัวนะครับ เป็นการฝึกเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ กอไก่ครับ
กอไก่เจ้า
อ่านว่ากอ
กอไก่
อ่านว่ากอ
อ่านว่ากอ
ครับ ตัวที่สองนะครับ ขอไข่ อ่านว่าขอ
อ๋อ ขอไข่อ่านว่าขอ
ครับ
อ่านว่าขอ
ขอขวด อ่านว่าขอ
ขอขวด อ่านว่าขอ
ครับ คอควาย อ่านว่าคอ
คอควาย อ่านว่าคอ
ครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งนะครับ เอาสี่ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ครับ อ่านว่าอะไรครับ
อ่านว่าคอ
อ่านว่ากอ คุณตาเคยเจอไหมครับ มิจฉาชีพต่างๆ ที่เขาโทรเข้ามาแบบเนี้ยครับ เคยไหมครับ
เคยเจอ แต่ก็บ่ยอมอันนี้ เอาฟังเสียงกำเดียว บ่ฮู้จักก็ตัดสาย เราปิดสาย
ครับ แล้วก็คุณตามีได้เล่นแบบโซเชียลอะไรอย่างนี้ไหมครับ เล่น เป็นไลน์ เป็นอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เล่น
เคยเจอไหมครับ อย่างเป็นเรื่องของเขาส่งข้อความมาหาแบบเนี้ยว่า อ๋อ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบออนไลน์นี่ยังไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับ ที่ว่าส่งมาว่าคุณถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆ นะครับ เดี๋ยวครูก็จะมาให้
เคยมีอยู่ แต่ว่า
แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปใช่ไหมครับ ก็ถือว่าคุณตายังมีภูมิคุ้มกันนะครับ
ทายรางวัล บอกว่าถ้าคุณตอบถูกคุณจะได้รางวัลอย่างนั้นอย่างนี้มี
ครับ ถ้าคุณตาไม่ได้กดเข้านี่ก็
กดเข้า
ก็ถือว่ามีภูมิคุ้มกันนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไปบัญชีธนาคารอยู่นะครับ
อ๋อ ตาเปิดกรุงไทยไว้อะเจ้า
อ๋อ มีตานะครับ เจ้า แต่วันนี้คุณตาไม่อยู่เนาะครับเนาะ เจ้า ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ กับคุณยายไปก่อนนะครับ
จ้ะ
แล้วคุณยายอ่านหนังสือได้ไหมครับ
ไม่ได้เจ้า
ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาช่วยสอนคุณยายอ่านหนังสือด้วยนะครับ เล็กๆ นะครับ ค่อยๆ ฝึกไปทีละนิดนะครับ
จ้ะ
ก็นะครับเนาะ ก็มันก็จะมีในเรื่องของการส่งข้อความต่างๆ แบบเนี้ยครับ ที่มันเป็นข้อความสแปม เขาเรียกว่าข้อความสแปมที่เวลากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปดูดเอาข้อมูลของเราแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
หรือไม่งั้นก็อาจจะโทรมาอย่างเงี้ยครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
เคยเจอไหมครับ อย่างเรื่องการโทรศัพท์มาแล้วก็
โทรหาตาทำอะไร โทรมาเถอะ
ก็จะเป็นมิจฉาชีพจะอ้างว่าเรามีคดีความอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อัน ตาเปิดบัญชีตี้ไหนก็ ตัง มาถามขนมนี่ ว่ามาอู้ขนมนี่ โอ้ ต้องไปฟังอีกแบบ กดทิ้ง ต้องไปอู้อีกแบบ มันมาหลอกลวงอีกแบบ
ครับ ใช่ครับ